สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับผม โปรแกรมที่จะช่วยวิเคราะห์บอลนะครับผมเป็นเครื่องมือนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลในคู่ของเชลซีนะครับพบกับยูเวนตุสนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็เป็นทางของเชลซีนะครับชนะยูเวนตุสไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับใครที่ไปสูงแรกหรือว่าสูงเต็มนะครับก็ได้รับทรัพย์กันไปนะครับส่วนใครที่ไปตามผมเมื่อวานนะเมื่อวานผมให้ส่วนไปที่ยูเวนตุสนะครับผมผมคิดว่ารองน่าจะได้นะครับแต่ไม่ใช่เลยครับผมเชลซียิงยับเลยนะครับผมสำหรับราคาเต็งใครที่ตามผมก็อดนะครับผม โอเคครับไม่เป็นไรครับผมสำหรับวันนี้นะก็ยังอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับปอร์โต้นะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับว่าทำได้กี่ประตูนะครับลิเวอร์ทำได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทำได้สิบสองประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนปอร์โต้นะครับผมทำได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทำได้สิบสี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับปอร์โต้ สิบสี่ โอเคครับต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับมาดูอันดับกับคะแนนนะครับผมลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งคะแนนสิบสองนะครับ อันดับหนึ่งคะแนนสิบสอง ปอร์โต้อันดับสองคะแนนห้านะครับผม อันดับสองคะแนนห้าโอเคครับผมต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับผม สองจุดห้าขีดสาม นะครับ โอเคก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับทีมต่อต่อรองครึ่งลูกครับผมสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับโอเคครับผม สำหรับการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนี้นะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มได้นะครับสำหรับวันนี้ส่วนโอกาสชนะนะครับก็สูตรให้ออกมานะครับเป็นทางของทีมเยือนปอร์โต้นะครับมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วน ทีมเจ้าบ้านนะครับผมลิเวอร์พูลมีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ห่างกันมากนะครับผมห่างกันนิดเดียวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับผมมาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับชนะปอร์โต้ไปห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมส่วนแมตช์รองลงมาก็ลิเวอร์พูลชนะเช่นเดียวกันนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมจากภาพรวมแล้วนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะปอร์โต้ไปได้นะครับผมปอร์โต้ก็ไม่เคยชนะอ่าลิเวอร์พูลได้เลยนะครับจากการที่เจอกันมานะครับผมจากสถิตินะครับผมแล้วก็ค่อนข้างออกสูงด้วยนะครับโอเคครับกลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่น ไปทางสูงดีกว่านะครับ วันนี้ก็ไปทางสูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มก็ได้นะครับ ไปทางสูงดีกว่านะครับ ส่วนราคาเต็งวันนี้นะครับผมก็ไปทางลิเวอร์พูลดีกว่า ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะทรงดีกว่านะครับผม ก็ไปทางลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ สถิติก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับผมก็ตามมาได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ